ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ เมื่อคืนก็ได้มาจัดดอกไม้กันที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์มากันหลายคน โยมก็มาช่วยกันทำ แต่เผอิญไม่รู้มองหันไปหันมา หา หาโยมผู้ชายไม่เจอสักคนหนึ่ง ก็เลยมีแต่พระกับเณรขึ้นไปกันสองคนสามคน อยู่บนกระถางต้นโพโยมก็ขึ้นไม่ได้ โยมก็ต้องคอยส่งดอกไม้ให้จากข้างล่าง มีดอกไม้แล้วก็เราก็พับกันมาเยอะเลย โหพระเลยจัดกันเหนื่อยเลย แล้วเมื่อวานฝนตกด้วย โยม โยมบอกต้องรีบ รีบกลับไปพักก่อนไข้ขึ้น เมื่อวานก็ ก็เลยได้จัดดอกไม้บูชาพุทธเจ้ากัน คิดถึงที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เราไม่ได้ บูชาที่ต้นพระศรีโพธิ์ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์กันมานานแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่พุทธเจ้าทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณที่โคนไม้โพธิพฤกษ์ ก็ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ งั้นเมื่อเราได้มากันที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์กัน ก็ให้ตั้งใจว่าเราจะมองเห็นต้นพระศรีพาต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นองค์ของพุทธเจ้า เห็นเป็นองค์ของพระศาสดา มองไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทะลุต้นไม้ จนไปเห็นคุณของพุทธเจ้า ว่าพระองค์ได้ทรงทำสัมมาสัมโพธิญาณให้เกิดขึ้นที่ต้นไม้ต้นนี้ งั้นมองที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เราจึงไม่เห็นเป็นต้นไม้ธรรมดาทั่วไป แต่เห็นเป็นองค์ของพระศาสดา เป็นปริโภคเจดีย์ คือเป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงประทับนั่งตรัสรู้ ทางด้านฝั่งตรงข้ามกับที่องค์พระนะ ก็เป็นอปราชิตบัลลังก์ โยมก็ใช้หินหินทรายในแกะสลัก ทำเป็นอปราชิตบัลลังก์ทำตามแบบอย่างที่พระเจ้าอโศกได้ทำยุคสมัยเมื่อสองร้อยสามสิบกว่าปีหลังพุทธปรินิพพาน ก็ได้ทำเป็นอปราชิตบัลลังก์ตามแบบของพระเจ้าอโศก ด้านบนของอปราชิตบัลลังก์นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเพชร ก็แปลว่าเป็นสัญลักษณ์ของบุรุษที่มีใจเพชร หรือบุรุษที่มีปัญญาคมกล้าประดุจดังเพชร คำว่าวชิระ วชิระเนี่ยแปลได้หลายความหมาย แปลว่าสายฟ้าก็ได้นะวชิระ แปลว่าปัญญาก็ได้นะ แปลว่าเพชรก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นสถานที่ที่ พุทธเจ้าต้องทรงฝึกฝนตนเองมาอย่างยาวนาน กว่าจะทำสัมมาสัมโพธิญาณให้เกิดขึ้นได้ ต้องสามารถชนะกิเลสครั้งแล้วครั้งเล่า ชนะกิเลสบ่อยๆ ชนะทุกครั้ง ที่ทรงเกิดขึ้นมาบำเพ็ญบารมี ชนะความเครียดความกลุ้มความทุกข์ ชนะความติดใจใฝ่กสัน ชนะความกำหนัดเพลิดเพลิน ต้องชนะกิเลสคือราคะโทสะโมหะครั้งแล้วครั้งเล่า จนสามารถทำลายกระทั่งรากได้ที่ควงไม้โพธิพฤกษ์ เพราะลำพังเพียงพระองค์จะสามารถชนะกิเลสได้ ทรงสามารถชนะกิเลสได้มาตั้งนานแล้ว แต่เพื่อหมู่สัตว์ก็ต้องบำเพ็ญบารมี เพราะไม่เช่นนั้นก็จะสามารถทำลายกิเลสได้เฉพาะพระองค์เท่านั้น แต่ไม่สามารถเป็นปัจจัยหรือไม่สามารถขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ได้ งั้นเมื่อพระองค์ทรงปรารถนาอยู่ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ต้องแบกขันธภาระและเดินทางในสังสารวัฏต่อ จนกว่าบารมีจะเต็มบริบูรณ์ เมื่อบารมีเต็มบริบูรณ์เมื่อไหร่ จึงสามารถตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ งั้นวันนี้เราก็ได้มาที่ควงไม้โพธิพฤกษ์กัน ได้นำข้าวมธุปายาส ซึ่งเป็นอาหารที่พระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย ได้ทรงเสวย ตอนเช้า ทรงปั้นให้เป็น สี่สิบเก้า ก้อน เมื่อปั้นเป็น สี่สิบเก้า ก้อนก็ทรงเสวย หลังจากนั้นก็ทรงส่งพระวรกาย ที่ท่าสุปฏิฏฐะ และบางคนที่เคยไปอินเดียมาก็เคยได้ไปเดิน เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลา เราลงจาก ลงจากพื้นถนนเนี่ยลงที่ท่าสุปฏิฏฐะ ตรงนั้นก็เป็นจุดที่พระโพธิสัตว์ได้ส่งพระวรกาย พอส่งพระวรกายจนจนสะอาด ก็ทรงอธิษฐานถาดทองคำ บอกว่าถ้าเราจะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณในวันนี้ ก็ขอถาดทองคำนี้จงลอยทวนกระแส เมื่อทรงวางถาดทองคำลงไปบนแม่น้ำ ถาดทองคำก็ลอยไปจนถึงกึ่งกลางของแม่น้ำ ลอยทวนกระแสแปดสิบศอก แล้วก็จมลงสู่ก้นแม่น้ำ ก็ไปปรากฏในภพของพญานาค กระทบกับถาดทองคำที่วางที่ซ้อนกันอยู่ก่อนอีกสามใบ เสียงเคร่งดังขึ้นมา กาลนาคราชที่หลับไหลอยู่ที่ก้นแม่น้ำก็ตื่นขึ้น เขาบอกว่าเมื่อวานเพิ่งตรัสรู้ไปองค์ วันนี้ก็มาตรัสรู้แล้วอีกองค์ ตื่นขึ้นมาขึ้นแล้วก็พรรณนาพุทธคุณ เมื่อพรรณนาพุทธคุณจบ ก็กลับไปหลับต่อ เราก็ต้องถามตนเองว่าเราเป็นแบบเดียวกับกาลนาคราชไหม เมื่อมีเสียงระฆังคือเมื่อถึงวันสำคัญ ถึงวันวิสาขบูชา ถึงวันมาฆบูชา สารหบูชา ถึงวันทอดกฐิน หรือถึงวันที่มาทำกิจกรรม เราก็ตื่นขึ้นมาครั้งหนึ่ง เจริญกุศลกันรอบหนึ่ง พอจบกิจกรรมหมดเหตุปัจจัย แล้วก็กลับไปหลับต่อ ก็กลับไปหลับอยู่กับกิเลสคือราคะโทสะโมหะ แต่ไม่ตื่นขึ้นมาด้วยศีลสมาธิปัญญา เมื่อใดที่ยังจมอยู่กับอวิชชาตัณหาอุปาทานนั้นชื่อว่าเรากำลังหลับอยู่ แม้ตื่นอยู่ก็ชื่อว่าหลับ แม้ลืมตาอยู่ก็ชื่อว่ามืดบอด เพราะมีอวิชชาคอยปกปิด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาถึงที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญ ที่พระองค์ทรงทำดวงตาคือปัญญาให้เกิดขึ้น ทรงทำแสงสว่างให้เกิดขึ้น ทรงทำวิชชาให้เกิดขึ้น ทรงทำปัญญาให้เกิดขึ้น ทำลายกิเลสให้หมดสิ้นจากขันธสันดานได้ และมีชัยชนะ เหนือมารทั้งห้า คือกิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร มัจจุมาร แล้วก็เทวปุตตมาร ก็ที่ควงไม้โพธิพฤกษ์ งั้นเรามาที่นี่ก็จะตั้งสมาทานให้มั่นคง ว่าเราก็จะตื่นจากการหลับไหลด้วยกิเลสคือราคะโทสะโมหะ จะไม่แหงนหน้ามองศาสดาองค์อื่น จะมีพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัย ไม่ว่าอยู่ในวัดหรือทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ไม่ว่าอยู่ในสถานที่ไหน เราก็จะระลึกเห็นคุณของพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต ก็ให้เราทั้งหลายได้ตั้งใจในการ น้อมใจถวายข้าวมธุปายาส ถวายเป็นพุทธบูชา ให้ตั้งใจว่าการได้ถวายข้าวมธุปายาสในครั้งนี้ ต้องเป็นปัจจัยแก่โพธิญาณ คือสัมมาสัมโพธิญาณ ปัจเจกโพธิญาณ และก็สาวกโพธิญาณ ที่จะทำให้เราทั้งหลายได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกทาคา เป็นพระอนาคา หรือเป็นพระอรหันต์ และใครที่ปรารถนาเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามี หรือเป็นพระอรหันต์ ก็ตั้งใจว่าพระพุทธเจ้าทรงได้เสวยข้าวมธุปายาสนี้แล้วทำ อรหัตตมรรคญาณให้เกิดขึ้น ด้วย ด้วยบุญที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้น้อมถวายข้าวมธุปายาสเป็นพุทธบูชา เราก็จะทำลายกิเลส คืออาสวะโอคะโยคะคันธะอุปาทานนิวรณะสังโยชน์ และกิเลสให้หมดสิ้นจากขันธสันดาน ถนนหมามันรบกวน ถนนจัดการได้ นะถนนจัดการได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโย ทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณ เป็นผู้มีสรณะ เป็นผู้มีศีล ปรารถนาจะตรัสรู้ เดินตามรอยบาทพระศาสดา ขอน้อมบูชา ข้าวมัทุปายาส อันเป็นอาหารปัจจัย แก่สัมมาสัมโพธิญาณ ในวันวิสาขบูชา ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงกระทำให้เกิดขึ้น ณ ควงไม้โพธิพฤกษ์ ข้าพเจ้าขอน้อมบูชา พระพุทธคุณ มีอรหังเป็นต้น จนถึงภควาเป็นที่สุด ที่ได้ประชุม เกิดขึ้นในวันนี้ ขอน้อมบูชา พระจริยาคุณ ตั้งแต่พระองค์ ตั้งปฐมจิตตุปบาท เป็นครั้งแรก จนได้รับพยากรณ์ จากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณ กระทำพุทธกิจ สี่สิบห้าพรรษา กระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพาน ขอน้อมบูชาพระสรีระคุณ คือพระมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ อนุพยัญชนะ แปดสิบ ประการ ขอน้อมบูชาพระคุณคุณ มีพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น อันหาที่สุดหาประมาณมิได้ อานิสงส์แห่งการบูชานี้ จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเทอญ สาธุ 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 ใครเอาข้าวมธุปายาสไปถวายพระพุทธเจ้า ไปที่ตรง ตรงนู้นดีกว่า
เอาไว้
อ่ะมาตรงนี้ อ่ะตั้งใจเอา เอายกข้าวมธุปายาสถวายพระพุทธเจ้าเลยนะ สาธุ
ขอถวายน้ำ
อ่าได้เลยสาธุ เปิดฝาด้วย
ถวายน้ำแต่พระสงฆ์
เนี่ยถวายก็ตั้งไว้ข้างๆ
แม่บอกว่าเอามาถวายพระสงฆ์ค่ะ
อ๋อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเรากราบขอขมา พุทธเจ้ากัน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ด้วยกาย วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจะถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถ สาธุเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวกลับไปที่ ศาลาธรรมาภิรมย์กัน ใครอยากยกถวายก็มายกข้าวมธุปายาสถวาย